สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมีนิทานสิมาเล่าเมาตะเล่นโทรศัพท์ มัวแต่แต่ตอบอ่า ไล่ลูกค้านะคะ มาหนึ่งข่าวหมอ <laughs> ถืออีแม่ดาหัวจ่อยนะโอ้ยจะแมงคักเมาตะเล่นเมาตะเล่นโทรศัพท์ไฟใหม่หวดเข่าจ่อยพี่น้องเอ้ยสงสัยสิได้ไม่ละบาทที่นี่โอ้ยเกือบบ่ได้กินข้าวนะ <laughs> ดีเด้อนะคะ ยังพอได้ซิกได้อยู่นะคะข้าวสันโอ้ยนะคะบ่ได้กินข้าวจ่อยนี่แหละค่ะเออสาเหตุอ่าก็เมาตะเล่นโทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อนะคะหนึ่งข่าวพอแม่นหนึ่งไฟฟืนบาทที่นี่บ่แม่นหนึ่งไฟทานนะคะ หนึ่งไฟฟืนกับหนึ่งเตาแก๊สนี่ให้ระมัดระวังเด้อ เอฟ ซี เด้อ นะคะให้ระมัดระวังเนี่ยว่าเป็นอย่างกล่องอันนี้กล่องใหม่เด้อเดี๋ยวจะฝากปรับกล่องก่อนกล่องคือบ่งามแท้นะคะ ว้าคิ้วข่อยขึ้นมาหนาแท้ขางหนึ่งบาทที่นี่มันบ่แมนเด้อเป็นน้ำกล่องเด้อนี่นะคะอ่ะว้า อันนี้ซื้อกล่องใหม่เด้อค่ะเด้อคิ้วข่อยขึ้นหนาแท้ขางนี่ แมนบ่ฮะ ขางนี่คือบ่มีอันอันนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับกล่องใหม่ละนี่ละค่ะพี่น้องเอ้ยสาเหตุเล่นแต่โทรศัพท์นะคะ หวดไฟไหม้หวดจ้าไฟไหม้หมอข่าวจ้าไฟลาบหวดเด้อค่ะเด้อผู้ใดมีลูกมีเมียอยู่มีเมียเหตุเล่นโทรศัพท์อยู่อย่าสุหายเพิ่นเด้ออย่าสุหายเพิ่นนะคะเอาเหือเพิ่นก็เล่นน้ำหมู่เพิ่นนะนะคะแต่ว่าเจฟ้าเนี่ยนะคะตอบลูกค้าตอบไล่ลูกค้าอยู่เมาแต่ก้มก้มก้ม เมาแต่เพิ่นนะคะบ่ได้เบิ่งจ่อยนะคะบาดเทื่อแล้วไฟลวบพวกเขานะคะดังไฟฟืนว่านี่ดังไฟฟืนบ่ได้เอาดังไฟแก๊สนะคะก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้แหละพี่น้องจ๋าอันนี้นะคะก็เลยอัปเดตให้กับหลายๆท่านนะคะที่กำลังติดตามทางซุ่มไก่คู่เขียวเจฟ้าปากก้อยพัฒนาเบิงนะคะมื้อนี้บ่มีอีหยังนะคะสิเอามาลงให้ เอฟ ซี ก็เลยว่าโอ้ยนี่ละหมอไฟหมอนะคะไฟไหม้หมอไฟใบหัวเขาไฟลวลาบหัวเขานะคะ ก็เลยเอามาให้อ่าเตือนสติ <laughs> สำหรับผู้ใดที่มีลูกมีเมียลูกเมียผู้ใดที่มักเล่นโทรศัพท์นะคะแม่บ้านใครที่เล่นโทรศัพท์ในขณะที่นึ่งข้าวนะคะโดยเฉพาะหนึ่งเตาแก๊สกับหนึ่งไฟฟืนนี่นะคะผลงานออกมาก็จะคือเจฟ้านี่แหละนะคะอ้าวในใดก็ฝากเตือนกันเด้ออย่าหายเพิ่นเด้ออย่าหายเพิ่นขั้นหายเพิ่นละสิบ่ได้กินข้าวได้ขั้นหายเพิ่นสิบ่ได้กินข้าวได้พี่น้องจ๊ะถึงแม้ว่านะคะไฟมันจะอ่านี่ค่ะรวบหวดนะคะไฟมันจะลาบหวดแต่ว่าก็ยังสามารถได้กินข้าวอยู่นะคะเนาะอันนี้ก็อ่ะซื้อไหมค่ะใบว่ากี่บาทสี่สิบบาทเองนะคะซื้อไหมนะคะดีกว่าไปพิษกันได้พี่น้องเลยอย่าไปพิษอย่าไปเถียงกันนะคะมันสิใหม่ก็อย่างมันนะคะซื้อเอาไหมซื้อเอาไหมนะคะอันนี้ก็คือไฟใหม่หวดข่าวจาก เอฟ ซี จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามช่องเจฟ้าสรรหามาเล่านะคะมื้อนี้กันนี้ละค่ะตามนี้ละค่ะก็คือ ไฟไหม้หวดข่าวจ้า เอฟ ซี จ้าฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากดูให้จบด้วยนะคะขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามทางซุ้มไก่คุกแขวเจ๊ฟ้าปาก้อยพัฒนาช่องนี้คือช่องเจ๊ฟ้าสรรหามาเรามีหยังมาเราให้ปัดทุกอย่างยกเว้นเรื่องผัวผัวเมียเมียบ่เราแน่นอนจ้า